สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอสเซรีคนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ หลังเลิกงานก็เราก็มาเข้าสวนกันค่ะ การทำการเกษตร ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะคะ แต่ว่าก็ต้องใส่ใจนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องดินเรื่องน้ำ ตั้งแต่เลือกสถานที่ปลูกผัก เลือกผัก ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน แถมยังมีเรื่อง วัชพืช ศัตรูพืชเข้ามา ยุ่งเกี่ยวอีกนะคะ เรื่องที่ลำบากใจที่สุดก็จะเป็นเรื่องของศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็น เพลี้ยมด หรือว่าหนอน แต่วันนี้แอสเซรีจะมีสูตรเด็ดมาฝากทุกคนกันนะคะ เป็นสูตรไล่แมลงแบบเร่งด่วน ง่ายๆเลยค่ะ ลงทุนแค่ 44 บาท นี้เป็น ยาเส้นนะคะ แอดซื้อมาห่อละ 15 บาท รวมเป็น 30 บาท ส่วนนี้เป็นน้ำส้มสายชูขวดละ 14 บาท เท่านั้นเอง เราก็จะได้ สูตรไล่แมลง ที่มีราคา มีต้นทุนแสนถูก แล้วก็ใช้ได้ผลจริงค่ะ ส่วนสูตรอื่นๆที่ใช้ทั่วๆไป ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ สูตรใครสูตรมัน แต่ว่าวันนี้เสรีจะมาแบ่งปัน แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆ ในสูตรเร่งด่วนนี้ไม่ยากเลยค่ะ มีแค่นี้ มี ขวดสำหรับใช้หมัก วันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นขวดประมาณ ลิตรหนึ่งนะคะ แต่สูตรนี้จะใช้ ยาเส้น 2 ห่อ รวมเป็น 44 กรัม กับน้ำส้มสายชู 700 มิลลิลิตร มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็แกะยาเส้น ยัดใส่ ในขวดนี้ก่อนเลยนะคะ ยัดเข้าไปเลยนะคะ เป็นยาเส้น ขนาดยังไม่ได้หมักกลิ่นก็ฉุนแล้วนะคะ สูตรนี้ได้ผลจริง ง่ายด้วยค่ะ แต่ถ้าใครมีวัสดุอุปกรณ์ที่ปากกว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ เป็นกระป๋องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุหาได้ง่ายๆ ตามร้านขายของชำก็มีนะคะ ยาเส้น ยัดเข้าไป เพลี้ยแมลง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้งเนี้ยค่ะ ใช้ได้หมด พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตวง ดู ว่ามัน 700 ml จริงเปล่า ใส่ไปหมดขวดเลย ลมแรงนะคะวันนี้ ใส่ไปเลย หมดขวด น้ำส้มสายชู 6% นะคะ ลมแรงค่ะ 700 ml เป๊ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ เทลงไปเลย น้ำส้มสายชูนี้ก็จะไปช่วย ในการสกัด ยาสูบนะคะยาเส้นนะ ตัวยาก็จะออกมาเร็วหน่อย เพราะว่าน้ำส้มนี้ มีฤทธิ์เป็นกรด โอเค ปิดฝาค่ะ เช็คเช็คเช็ค เขย่าเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คลายลมนิดนึง ก็เขย่าใหม่ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้2คืนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ก่อน2คืน หลังจากที่เรา หมักได้ครบ2คืนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากรอง เพื่อที่จะเอาไปฉีดพ่นไล่แมลง พวกเพลี้ยพวกมดนะคะ เดี๋ยวเรามากรองกันดูค่ะ ว่าส่วนผสมทั้งหมด ที่เราหมักไป จะได้เท่าไหร่ ก็มีที่กรองค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เศษ ลงไป ติดกับ หัวฟอกกี้ของเรา แล้วก็ได้น้ำหมักของเราอยู่ที่ 600 ml แล้วก็ เทเก็บไว้ในขวดเพื่อใช้ อัตราส่วนในการใช้นะคะ เราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 1 ลิตร เท่านี้เองนะคะ เราก็จะสามารถ ใช้ สูตรไล่แมลงเรา พร้อมที่จะไปไล่แมลงแล้วค่ะ แต่พอดีว่า แอดมี ขวดฟอกกี้ ขวดเท่านี้เดี๋ยวแบ่งใส่ เดี๋ยวเราไป ฉีดไล่แมลงกันเลยค่ะ ฉีดไล่ป้องกันไว้นะคะ พวกมด พวกเพลี้ย เขาจะได้ ไม่มารบกวนผักเรา แต่ว่าไม่ใช่ว่าฉีดแล้ว เขาจะ ไปเลยนะคะ เราต้องหมั่นฉีดหน่อย แล้วก็หมั่นมาดูว่า ยังมีหลงเหลืออยู่ไหม ถ้ามีเยอะก็ 3 วันฉีดที หรือว่าฉีดทุกวัน เช้าเย็นก็ได้นะคะ